102.8 นะ ปกติไม่ควรเกิน 102.5 นะคะ มีไข้แต่ว่าดูอื่นๆยังค่อนข้าง alert ดี ของน้องมั่งเนี่ยดูแล้วอาจจะยังไม่ต้องให้น้ำเกลือนะคะ เพราะว่ายังแบบว่าไม่ได้ขาดน้ำแห้งน้ำมากแต่มีไข้หลักๆเดี๋ยววันนี้หมอฉีดลดไข้กับให้ยาฆ่าเชื้อ
ครับ
แล้วก็กินต่อเนื่องเหมือนของน้องทองนะคะ
ครับ ครับครับ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวทีละตัวแล้วกันอันนี้ขอฉีดของน้องมั่งก่อน แต่เขาหนักเท่ากันเนาะ
ครับหนักเท่ากันครับ เดี๋ยวพี่มีเดี๋ยว
ทำไมตัวนี้ไม่เป็นตาสองสีบ้าง
ครับตัวนี้สองสีตัวนี้
อืม
ครับ คอกเดียวกัน <laughs> ก็แม่น้องที่ว่าผมเอามาเมื่อวานน่ะน้องสี่ตัวคือคอกเดียวกันหมด
อืม
ครับไม่ใช่คอกเดียวกันคือตัวนั้นรุ่นสามอันนี้รุ่นแรกรุ่นแรกเจ้าทองรุ่นสอง แล้วก็สี่ตัวนั้นรุ่นสาม รุ่นสองแม่เขาก็ให้ตาสองสีมานะแต่ดูเขาไม่ดี
อืม
น้องมันวิ่งออกไปเล่นข้างนอกหมากัดตาย เป็นตัวเมียด้วย ครับว่าจะไว้ทำพันธุ์ก็ <laughs> ทำอะไรไม่ได้แล้ว ครับ ก็ได้เหลือตัวเจ้านี้ตัวเดียว แล้วคอกล่าสุดเนี่ยก็เหมือนจะได้ตาสีฟ้าทั้งสามตัวเลย
โอ้
ใช่ตาสีฟ้าแต่ก็
ไม่ได้
พอเกิดอย่างเงี้ยมัน ผมไม่รู้ไงตั้งแต่แรกไงว่า เป็นเพราะความเราไม่รู้แหละว่าการไปฉีดวัคซีนมันเป็นยังไงเราต้องไปดูแลต้องตรวจก่อนไหมอะไรยังไงเนี่ยผมไม่รู้ไง ไม่งั้นน้องๆคงจะแข็งแรงดี <laughs> ครับครับ มาเดี๋ยว
อันนี้หมอฉีด2เข็มนะคะฆ่าเชื้อ1แล้วก็ลดไข้1นะ
ครับ
โอเค ยังเพลออยู่เลยปกติ นิดเดียวลูก นี่ลดไข้นะคะ นิดเดียวลูก
อือฮึ
เดี๋ยวขออีกเข็มนึงอันนี้จะแสบนิดนึงนะเดี๋ยวเจ้าของอาจจะช่วยดันมานิดนึงนะคะ โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยลูกเรียบร้อยเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นน้องมีมาเลย
ไป ครับ มาเมียมา
โอเค มองเลยมองเลย นะนิดเดียวนะนิดเดียวลูก
แป๊บนึงครับมีแป๊บนึงแป๊บนึง
คนนี้สูงเลยนะคะ โอเค 105เลยนะ ค่อนข้างสูงมากนะคะ อันนี้ถ้าในคนก็คือบางคนนอนแล้วอะเพราะว่าอุณหภูมิค่อนข้างสูง
ครับ
เดี๋ยวอ้อมเอาผ้าขนหนูชุบน้ำมา cool down ให้หมอนิดนึง คนนี้ฉีดเหมือนกันลดไข้นะคะ
ครับ
กับตัวยาฆ่าเชื้อเหมือนกันนะ แต่ของน้องมีเนี่ยค่ะ ไข้ค่อนข้างไปทางเกือบจะช็อกเลยนะ ถ้าเป็นแมวเด็กๆก็คือช็อกได้เลย 105นะ
อ๋อครับ
ค่อนข้างสูง เดี๋ยวหมอ cool down ให้ก่อน ส่วนใหญ่อยู่ที่บ้านเช็ดตัวได้ค่ะ น้องแมวที่มีไข้ผ้าหมาดๆเช็ดใบหูหน้าท้องนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณหน้าอกอะไรจะช่วยลดอุณหภูมิได้รักแร้อะไรพวกเนี้ย
ครับ
ใช่เช็ด
เช็ดน้ำอุ่นใช่ไหมครับ
น้ำอุณหภูมิห้องปกติเลยค่ะ ไม่ต้องเป็นน้ำเย็นก็ได้เป็นน้ำปกติแต่ว่าคอยระบาย
ครับ
เพราะว่าเขาไม่มีต่อมเหงื่อ เวลามีไข้มันจะสูงไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
อาจจะเป็นเพราะตื่นเต้นด้วย แล้วก็ส่วนหนึ่งแบบถ้า105เนี่ย ไม่ค่อย work แล้วไม่แปลกที่จะไม่กินข้าว เหมือนเราเลยเวลาไข้สูงมากๆก็จะปวดหัวเจ็บคอนะคะ
เสียงก็จะแหบๆไม่ค่อยมีเหมือนกันครับ
ใช่เหมือนกันหมดส่วนใหญ่ต้องกินยาอย่างน้อยๆก็ประมาณ 3-5 วันขึ้นไปอะค่ะกว่าจะเริ่ม
คือจับยัดอย่างเดียว
ใช่
ครับ
ตอนนี้ไม่ได้มีป้อนยาอะไรอยู่แล้วเนาะมี
คือไม่ได้ป้อนเลยครับ
อยู่อ๋อไม่ได้มีแล้วเนาะโอเค
คือหมอให้ยามาอยู่แต่ผมน้องมันไม่กินข้าว
ได้ค่ะ คือถ้าช่วงแรกๆเดี๋ยวหมอจ่ายยาไปก่อนนะถ้าช่วงแรกๆยังไม่กินแบบไม่คือเรายัดยาได้โดยที่เขาไม่ต้องกินข้าวก็ได้นะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรายัดไม่ได้จริงๆป้อนไม่ได้แล้วมันจะไม่ต่อเนื่องพาเข้ามาฉีดวันละ1ครั้งก่อนใน3วันแรกได้นะคะ เพราะว่าหมออยากให้ได้ยาฆ่าเชื้อติดกัน
อ๋อ
ไม่งั้นเขาจะดื้อยาได้นะคะ
ครับ ครับครับ
ถ้าดื้อยาแล้วเดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวยาฆ่าเชื้อไปเรื่อยๆ
คือถ้าน้องไม่กินข้าวเลยมาฉีดยาได้
ในกรณีไม่กินข้าวเจอได้อยู่แล้ว แต่เจ้าของสามารถป้อนยาตามเวลาที่หมอบอกได้เลย โดยที่น้องไม่ต้องทานข้าว เพราะว่าตัวยามันไม่มีผลกับกระเพาะอาหาร
อ๋อ ครับครับ
แต่ว่าถ้าในกรณีที่ ป้อนยาไม่ได้ ก็คือเหมือนยัดยังไงก็ไม่ได้ไม่เข้าเลยมาฉีด
อ๋อ ครับครับ
ยาวันละ1ครั้งก็เดี๋ยวมันจะฉีดเป็นเซตแบบเนี้ยให้
ครับครับ
นะคะ ส่วนน้องทองเนี่ยถ้ายังไม่กินข้าวมาให้น้ำเกลือได้นะคะเพราะว่าต้องให้น้ำเกลือต่อเนื่องอยู่แล้ว
ครับ
จนกว่าจะฟื้นตัว เดี๋ยวรอยาสักครู่เดียว
อะไรพี่มี คงจะกลัวตอนนั่งรถมาด้วยแหละ เรากลับบ้านกันเนาะแล้วฉีดยาแล้วกลับบ้านกันอืม
เดี๋ยว
อืมทองนั่ง ไม่มีเสียงละ